แล้วก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนเพื่อเที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมบรรยากาศที่บริเวณสะพานรถไฟท่าช้างกันบ้างนะครับพาเพื่อนเพื่อทุกท่านนี่ยมารำลึกประวัติศาสตร์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสะพานรถไฟแห่งนี้นะครับซึ่งก่อสร้างในช่วงประมาณปีพศ2464นะครับสำหรับสะพานรถไฟท่าช้างนะฮะก็เป็นอีกสะพานหนึ่งนะครับซึ่งข้ามแม่น้ำมูลนะครับ ที่จังหวัดนครร,ราชสีมาบริเวณตำบลท่าช้างนะครับสำหรับสะพานรถไฟแห่งนี้นะฮะชาวบ้านทั่วไปนะฮะก็เรียกกันสั้นๆว่าสะพานดำท่าช้างนะครับซึ่งเคยมีการใช้เป็นแลนด์มาร์กนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะสำหรับจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับสะพานรถไฟท่าช้างนะครับก่อสร้างด้วยบุดย้ํานะครับสำหรับสะพานรถไฟแห่งนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสี่ช่วงด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นสะพานโค้งข้างนะครับสามช่วงนะฮะแล้วก็จะเป็นสะพานโค้งขึ้นนะครับก็คือสะพานใหญ่ที่ครอบทั้งตัวสะพานเลยนะฮะหนึ่งช่วงด้วยกันนะฮะก็คือช่วงยาวนี่เลยนะครับนะตอนนี้ผมพาเพื่อนๆนะเดินจากด้านทิศใต้นะครับก็คือฝั่งสถานีรถไฟบ้านพะเนามาทางฝั่งทิศเหนือนะฮะฝั่งสถานีรถไฟท่าช้างนะครับบริเวณ สะพานนะครับก็จะมีทางเดินนะครับด้านซ้ายนะฮะของสะพานนะครับก็คือเรียบสะพานมาเลยนะฮะเป็นทางสำหรับเดินกรณีที่มีการซ่อมสะพานนะฮะหรือชาวบ้านที่จะเดินข้ามผ่านไปมาก็สามารถเดินได้ด้านข้างนะฮะโดยที่ไม่ต้องขึ้นไปเดินบนสะพานนะฮะซึ่งจะเป็นอันตรายนะฮะเมื่อขบวนรถไฟวิ่งมานะครับตอนนี้นะผมเดินมาถึง เชิงสะพานด้านทิศเหนือฝั่งสถานีรถไฟท่าช้างนะฮะมองกลับไปนะครับฝั่งสถานีรถไฟบ้านผะเนานะครับก็จะเห็นนะครับเป็นโครงสร้างนะครับที่ค่อนข้างมหึมานะครับสำหรับสะพานรถไฟท่าช้างนะฮะและนี่ก็คือแท่นอนุสรณ์ไม้กลายเป็นหินพร้อมกับแท่นจารึกข้อความการทรงเสด็จตรวจเยี่ยมการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้โดยมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศีสุนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเก้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชอุตสาหคเสด็จพระราชดำเนินตรวจการก่อสร้างทางรถไฟสายนี้และทอดพระเนตรกองพลรถไฟกรมทหารบกช่างที่สวางรางมาถึงที่นี่เมื่อวันที่4ีธันวาคมพุทธศักราช2464กรมรถไฟหลวงแห่งกรุงสยาม สำหรับข้อความนี้นะครับก็สามารถบ่งบอกและก็พูดถึงประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะโดยเฉพาะการระบุวันที่นะครับซึ่งทำให้เรารู้ว่าสะพานแห่งนี้นะฮะมีการกอร่อสร้างในช่วงปีพศ2464นะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะฮะทรงเสด็จมาทอดพระเนตรการกอร่อสร้างสะพานรถไฟที่นี่นะฮะแล้วก็การกอร่อสร้างทางรถไฟในช่วงท่าช้างเนี่ยนะฮะหลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่า มีการเกณฑ์นะฮะทหารบกกองพลทหารช่างที่3มมาวางรางรถไฟที่นี่ด้วยนะครับสำหรับป้ายนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีการใช้ชื่อว่ากรมรถไฟหลวงแห่งกรุงสยามนั่นหมายความว่าการก่อสร้างอนุสรณ์ที่นี่นะครับอาจจะไม่ได้ก่อสร้างพร้อมกับสะพานนะฮะแต่มีการก่อสร้างขึ้นเพื่อลาลึกถึงการเสด็จมาทอดพระเนตรในภายหลังนะครับ สำหรับอนุสรแห่งนี้นะครับนอกจากจะมีแท่นคอนกรีตแล้วนะครับด้านบนนะยังมีการนำนะครับอนุสรไม้กลายเป็นหินซึ่งขุดพบภายในลำน้ำมูลนะครบ,บริเวณที่มีการก่อสร้างสะพานรถไฟและชาวบ้านนะฮะได้นำถวายในหลวรัชกาลที่6แต่พระองค์ท่านทรงตรัสว่าอยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนะฮะคงอยู่กับท้องถิ่นต่อไปนะท่านจึงมอบให้ชาวบ้านนะฮะนำ ไม้ไกลายเป็นหินนะเก็บรักษาไว้นะครับภายหลังการรถไฟแห่งประเทศไทยได้นำมาติดตั้งเพื่อเป็นอนุสร์นะครับและก็ก่อสร้างแท่นอนุสร์นี้นะครเพื่อรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่6นะครับซึ่งพระองค์ท่านทรงเสด็จมาทอดพระเนตรนะฮะถ้าเพื่อนๆน,นั่งรถไฟจากกรุงเทพนะครับบริเวณสะพานท่าช้างนะฮะทางด้านขวาเชิงสะพาน ด้านที่ใต้นะฮะเพื่อนๆจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะก่อนที่ขบวนรถไฟจะวิ่งขึ้นสะพานนะครับนี่ก็คือสะพานรถไฟท่าช้างสะพานรถไฟที่ไม่เหมือนใครนะครับผมสุรเสียงพระพรสวรคร์ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ